สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นวัดไร่ขิงนะวันนี้เขามีงานนะมีงานตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงประมาณบ่ายสาม นั่งรถเมล์กันมานะสายแปดสี่จากกรุงเทพมหานครนะครับนี่เป็นบรรยากาศผู้คนที่กำลังเดินเล่นโอ้โหยืนมาจาก บางแค <laughs> ชั่วโมงหนึ่งอ่ะโอ้นี่เสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้า ก็จะเป็นแบบบล็อกเดิมเนาะใครเคยดูบ่อยๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบร้านค้าก็จะประมาณนี้แหละทุกคนมันจะเป็นบล็อกคล้ายๆเดิมร้านค้าก็จะอยู่จุดเดิมเพราะว่าเขาก็จะมีการประมูลนะอันนี้ก็เป็นแบบร้านเสื้อผ้าร้านของใช้อะไรทั่วไปจุดแรก ซึ่งตอนนี้เราเข้ามาปุ๊บเราก็จะไปกินข้าวกันก่อนบ่ายสามเรายังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> นั่งรถกันมายาวนานมากชั่วโมงหนึ่ง นี่มีลูกชิ้น เดี๋ยวเดินไปด้านหน้า ลูกชิ้นนู่นเนี่ยตรงนู้นมันจะเป็นร้านร้านข้าวร้านของกินไปหากินข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปเดิน ซื้อของกิน ซื้อขนม ถังแตกอุ้ยถังแตกหอมมากอ่ะ เออชิ้นละสี่สิบอุ้ยถังแตกเดี๋ยวมากินถังแตกดีกว่า ร้านน้ำ นี่นี่นี่เดี๋ยวไปกินข้าวตรงนี้ก่อนอันนี้คือเอ่อหัวกระสุนนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท วันนี้แบบของกินเยอะแยะ นี่ กินนี่ก่อนไหม นี่ไงร้านข้าวกินข้าวก่อนไหม เออมันมีแบบเยอะแยะเลยเห็นไหมข้าวขาหมูก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวไปกินข้าวกันนู่น ถึงเข้าไปด้านในได้เลยกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวมันจะหมดแรง มันจะหมดแรงข้าวต้ม นั่งไหน
จะเอาที่มันมันโดนลมก็ไม่มีลม
ไม่มีหรอกเออนั่งนี่นั่งนี่นี่สามสอง อ่า แวะมากินข้าวนะนี่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ตอนนี้กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเดินเล่นกันไปดูด้านนี้ดูซอยนี้สิ อืม ร้านค้า อ๋อนี่แบบร้านผักข้าวเหนียว ร้านลิ้นเทพนะฮะ หรือว่าจะมีแบบอันนี้ด้วยเนี่ย เกาลัด เดี๋ยวเดินไปทางนี้กัน เดินไปทางยาวก่อนทุกคน ร้านฉ่ำนะครับ ข้าวแต่น้ำแตงโมนะฮะ กระปุกละห้าสิบเก้านะ เฮ้ยอันนี้ขนมปังขนมปังแลบลิ้นขนมปังแลบลิ้นแบบขายดีมากเลยเนี่ย อืม ห้าสิบบาท อันนี้เป็นลูกชิ้นนะครับ อ๋อ ขายดีไป เดินผ่าน อ๋อ ลูกชิ้นปั้นสด หมูกรอบ โอ้ยมีถัง มีแบบว่าของขนมนมเนยถังฮูลูวันนี้ไงเขามีแบบว่าเป็นปั้นอันนี้เป็นชีสเป็นอันนี้นะมั้ย นี่ไงโมจิครีมชีสอ๋อ มันเขาก็จะปั้นเป็นอย่างนั้นเป็นแบบ โมจิครีมชีสปั้นปั้นทุกคนเลย โมจิครีมชีสผลไม้สดอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะ ใครสนใจนี่เต็มเลยเนี่ยผลไม้แบบเยอะแยะเลย กินไม่เป็น <laughs> กินไม่เป็นไปกินเป็นแต่ขนมไทย ซูชินะฮะ ชิ้นละสิบบาท นี่บรรยากาศตอนค่ำไง ตอนบ่ายสามสามกว่าแล้วบ่ายสามกว่าแล้วตอนนี้เดี๋ยวลองเดินดูก่อน โอ้อันนี้กล่องละสองร้อย เป็นหมูย่างนะครับ กล่องละสองร้อยบาท ป๊อปคอร์น อ๋อตรงนี้เป็นการแสดงไง มุมการแสดง เดิน ป๊อปคอร์น นี่ถ้าแบบเราจะมาแสดงแล้วก็มาดูตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเดินดูตรงนี้หน่อยหนึ่งนะว่ามีอะไรอีก ร้านทะเลดองนัวดอง อ๋อ นี่ มีแบบขนม อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านขนมนมเนย สายไหม โรตีสายไหมสี่สิบบาทนะครับ เยลลี่บอน คนคนเยอะอยู่นะ คือเราเดิน เดี๋ยวเราเดินเล่นก่อน เดินดูของกินก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวไปไหว้พระตอนสุดท้ายนะ อันนี้อะไรอ่ะโอ้อันนี้เป็นแบบ ไส้กรอก อ๋อนี่มีไส้กรอก ไปได้นี่เจซีสำเพ็ง คือเยอะมากอ่ะเขาทำมาเยอะมากเลยอ่ะ ห่อหมกห่อหมกเจซีสำเพ็ง ห้าสิบห้าบาท และนี่เป็นน้ำส้มนะครับ อุ้ยน่ากินมากคัสตาร์ด อุ้ย คัสตาร์ดชาไทยนะคัสตาร์ดชาไทยก็น่ากิน คัสตาร์ดช็อกโกแลตคัสตาร์ดชาไทยคัสตาร์ดชาเขียวมัทฉะคัสตาร์ดคาราเมล ว้าว โอ้น่ากินมากเลยเนาะ เห็นไหม น่ากินเลย คัสตาร์ดอยู่ที่ คัสตาร์ดอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับถ้าชีสบูดอยู่ที่ยี่สิบ ว้าว ทุกคนเยอะเลย เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ขนม ผักกาดน่ากิน อุ้ย หัวกระสุนเนาะ แมลงหัวกระสุน ไข่หมึกนะครับแซ่บๆ อุ้ย คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ฟินฟินนะฮะ เป็นแบบว่าขนมเปี๊ยะฟินฟิน อืม โอ้แต่นี้เป็นแบบว่าเกี๊ยวหมู อันนี้จะเป็นหมูยอนะครับ อ๋อหมูยออุบลสิบบาท นี่เขามีเป็นแผ่นๆอย่างนี้ด้วยนะ หมูยอพริก มีหมูยอแบบหมูยอพริกไทยดำหมูยออะไรต่างๆนานา โอ้ เยอะเลย หมูยอ อันนี้ก็ มีข้าวหลามนะครับมีเป็นข้าวหลามช็อตเลยนะถั่วดำเผือกแปะก๊วยนะครับมะพร้าวลูกตาลอ่อนนี่แบบเยอะแยะเลย หรือว่าจะเป็นกระบอกนี้ก็มี ด้านนี้อะไรเอ่ย ห่อหมกทะเลย่างนะครับห่อละสามสิบห้าบาท อ๋อเป็นกับข้าวไงสามชิ้นร้อย มีใส่เป็นข้าวก็มีอันนี้เป็น หมูกรอบนะครับหมูกรอบหมูกรอบ ไซส์ S หนึ่งร้อย M สองร้อย มาดูด้านนี้สิ อันนี้เป็นปลาส้มไร้ก้างปลาส้ม ปลาส้มไร้ก้างปลาส้มทอดอะไรเงี้ยนะปลาส้มไร้ก้างสองร้อยนะของกินอันนี้คือโมจิครีมชีสเขาก็จะปั้นปั้น ปั้นเป็นลูกๆลูกๆให้เรากินนะเนาะ อุ้ยขนมต้มนะฮะ ขนมต้ม อันนี้คือแบบว่าทำกันไม่ทันทุกปีเลยเนาะ เห็นไหม ขนม อ๋อเขาเรียกว่าขนมปันปีโคตรมะพร้าว ขนมปันปีเขาบอกขนมปันปีโคตรมะพร้าว มัน feel ขนมต้มอ่ะ อันนี้ อันนี้ก็มี ทอดมันกุ้ง เอ๊นะขึ้นมาเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อชิฟฟ่อนไส้แตกชิฟฟ่อน ร้านชิฟฟ่อนไส้แตกคนรอคิวเยอะอยู่นะเนี่ย ชิฟฟ่อน เดี๋ยวลองมาเดินดูอ๋อนี่ ชิฟฟ่อนไส้แตก อืม สองชิ้นร้อยนะฮะ แต่นี้เป็นแบบหมี่ โอ้ลูกชิ้น <laughs> ร้านลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นแบบว่าหลายอย่าง อันนี้คือบะหมี่ปู อันนี้หอยจ้อหอยจ้อปูจัมโบ้หอย จอปูก้อนก็มีนะครับ นี่มีแบบหลากหลายเนาะ หอยจอ หอยจอจัมโบ้สองร้อยห้าสิบ สลับเปาอะไรนี้อุ้ยข้าวหน้าปลาแกะไข่ต้มยางมะตูมห่อหมกย่าง อุ้ยได้นะกินเนาะ เขาแบบของกินเยอะมากเลยอะหรือจะเป็นแบบหมูทอดหมูทอดกับข้าวเหนียวก็มีนะฮะอุ้ยด้านหน้าเป็นแบบชา โกโก้และชาทุกตัวทางร้านเข้มข้นมากอืม กินวันนี้หลับพรุ่งนี้เอางานเข้าแล้ว นี่ ดูดูไป อ๋อเขามีนี่ไง เป็นแบบว่าชาไทย ชาไทยครีมชีส เดี๋ยวเดินกัน อุ้ยข้าวอุ้ยข้าวหลาม ข้าวหลาม อ่าข้าวหลามสามสิบบาทเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทข้าวหลามก็มีนะฮะ เดี๋ยวลองเดินไปดูทางนี้ซิว่ามีอะไรแต่อยากกินชาไทยอยู่นะเมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีแบบว่าหลากหลายอย่างนะแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรในแคบหมูไร้มันก็มีนะฮะ ว้าว หมู หมูย่าง อุ้ยหมูย่างน่ากินมากทุกคน อุ้ยหมูย่างน่ากินมากเห็นไหม หมูย่างน่ากินมากมันเป็นแบบหมูนะแบบมีหนังมีไขมันมีมันติดอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองเดินไปทางนี้ซิ เดี๋ยวเราค่อยเดินย้อนกลับไป อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เราอาจจะพามาดูแบบเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าเรามาทุกปีปีหนึ่งวัดไร่ขิงมีงานประมาณสามรอบมั้ง มัน <laughs> ก็จะคล้ายๆกันน่ะ อันนี้คือพามาดูบรรยากาศเป็นแบบ feel อัปเดตอัปเดตข้อมูลอัปเดตบรรยากาศเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะไม่ได้เจาะลึกแบบโอ้เวอร์เพราะว่าเรามาทุกรอบ เดี๋ยวอีกไม่อีกไม่นานเดี๋ยวก็มีงานอีกเดี๋ยวเราก็จะมาอีกงี้นะ นี่ อุ้ยตอนนี้แบบหางหมูอบโอ่ง หมูหน้าหมู่บ้านสุดตะไคร้ เนี่ยของกินขาหมูอบโอ่ง ว้า อยากกินกินชาไทยไหม เมื่อกี้จะได้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน เขาบอกว่ากินชาไทยร้านเขาหลับพรุ่งนี้ อุ้ยนี่มีทองม้วนสดด้วยมีแบบทองม้วนในเนี่ย อุ้ย ซื้อทองม้วนสดอุ้ยนี่มี ส้มโอ ส้มโอ น้ำมะพร้าว อุ้ยน้ำมะพร้าวแช่เย็นก็มี ส้มโอก็มีอุ้ยน้ำมะพร้าวแช่เย็นน่ากินอ่ะ อย่างด้านนี้ก็มีร้านของกินอ้าวทำไมแถวนี้มีแบบว่าทำไมแถวนี้มีอันนี้เยอะจังทองม้วนกับทองม้วนสด นี่ อันนี้เป็น feel โซนผลไม้โซนที่ผู้ที่ซื้อของกินกลับบ้านได้เลยนะเนี่ยมะพร้าวโตนดน้ำตาลมะพร้าว เคยกินไหมน้ำตาลมะพร้าวเอาไปกินเล่นอร่อยมากเลยนะ จกกินจิ๊บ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  ของกิน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาเดินดูต่อนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบบช่วงเวลา ตอนนี้ก็สี่บ่ายสามสี่สิบนะครับ เรามาถึงประมาณบ่ายสามตอนนี้ผ่านมาแล้วสี่สิบนาทีแล้วก็เดินเล่นๆวนๆอันนี้เดี๋ยวค่อยไปไหว้พระที่หลังนะเดี๋ยวไปหาเดินกินนู่นกินนี่ก่อนนะครับตอนนี้ไปกินข้าวกันมาแล้ว <laughs> แล้วกินข้าวกันเยอะ หมูหมูน่ากินมากเลยเมื่อกี้ หมูย่าง นี่เมื่อกี้เราเข้ามาซอยนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงนะครับ อันนี้ปังเวอร์ ปังเวอร์เค้กไก่หยองอยู่ตรงนี้ อ๋ออยู่ตรงมุมเลยอ่ะปังเวอร์ อ๋อนี่ไง เขามีแบบหลายอย่าง ปังเวอร์ อ๋ออันนี้เป็นเค้กไก่หยอง อ่าเดี๋ยวเราแบบไปทางนี้ดีกว่า อุ้ยทำไมซอยนี้คนแบบ เยอะแล้วอะ ทีแรกคนไม่มี พอเดินกลับมาคนเต็มเลย งงมากเอออันนี้เป็นน้ำนะครับชาไทยชาเขียวชาไทยกาฟู อ๋อ ไป โอ้ยโมจิเฮ้ยเขามีโมจิครีมชีส อันนี้เป็นแบบข้าวเกรียบนะครับเพเด อันนี้เป็นน้ำ น้ำ Slurpee โอ้ข้าวเกรียบก็เอามาทอด ทอดแช่เคยทอดใหม่ๆเทกันบึ้มบัมบึ้มบัมเลย พอเดินต่อเนื่อง ทุเรียนก็มีนะครับทุกคนทุเรียนทอดนะครับหรือว่าจะเป็นแบบทุเรียน สดเลยขีดละแปดสิบเก้าบาทนะครับ ด้านนี้ก็คือมีคลุกไก่ฉีกนะครับกล่องละห้าสิบบาท มีคลุกไก่ฉีก โอ้อันนี้เป็นแบบหมึก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ โอ้เปียกปูน อะไรอ่ะเอ้ยโดนัทแก้มป่องโดนัทแก้มป่องชิ้นละห้าสิบเก้าบาท อ่าน่ารักเชียวหวานกำลังดีครีมนัวนะครับโดนัทโดนัท นี่ มีน้ำมีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ มีคลุก ช่วงนั้นช่วงนั้นเขาก็ฮิตมีคลุกกันอุ้ย ชาชาไทย อุ้ยอันนี้น่ากินมาก เดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> ขอดูบรรยากาศก่อนนะอุ้ยนี่มีแบบว่า แบบมีเผือกมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ขนมสาลี่นะฮะสาลี่มีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ อุ้ยสาลี่ช็อกโกแลตด้วยน่ากิน น้ำตาลสดเพชร เนี่ยน้ำตาลสดเพชรบุรี หรือว่าจะเป็นอันนี้คือขนมแม่สุนันนะครับ ขนมหม้อแกงต้องจัดขนมหม้อแกงไปกินที่บ้านสัก เล็กๆเนี่ยเนาะสักสามถาด <laughs> กะละแมนะครับอันนี้ของแม่สุนันนะ นี่เราเดินมา อันนี้ทางออกที่เราแบบมารถ ซึ่ง รถที่มาที่นี่ก็มีสองสายนะครับสายห้าห้าหกกับสายแปดสี่นะครับ ปลา อันนี้ปลาหวาน ห้าสิบบาทนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็มีของกินอ่าซอยนี้ซอยนี้คนยังไม่เยอะเมื่อกี้แบบ คนไม่เยอะอยู่ดีคนก็เยอะซะงั้น ลาซานญ่า มีผักขมอบชีส เอมีแบบว่า ลาซานญ่าอะไรต่างๆนั้นนะสปาเกตตี้ไก่ทอดนะครับ สิบบาท ไก่ทอดชิ้นละสิบบาทสิบบาท หรือว่าจะเป็นแบบว่ามาม่าเนี่ยนี่หมูเค็ม ตอนนี้ก็เป็นไก่ทอดไก่เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเนาะ จอปูเยาวราชห้าสิบ ของกินเยอะมากหมึกกระตอย น้ำพริกเผาวิน้ำพริกเผาห้าสิบเนี่ย มีแบบผักมีน้ำพริกมี เอ่อหน่อไม้ต้มใบยะนาง อันนี้มีคลุกเมื่อก่อนมีคลุกไก่ฉีกได้รับการฮิตมากเลยนะมีคลุกไก่ฉีกหลังๆมา เอ่อก็จะแบบไม่ค่อยฮิตแล้วก็จะมาฮิตครีมชีส พุทราช็อกโกแลตทุเรียนอืม โอ้ยอันนี้น้องน้องตำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อืม ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบเห็ดนะครับเห็ดย่างเนาะ เห็ดย่างเห็ดย่าง ขนมข้าวเม่า โอ้ยด้านนี้นั้นแก้วละยี่สิบบาทนะครับ ร้านน้ำมีแบบหลากหลายรสชาติ อ่ะเดี๋ยวเราจะวนไปทางนี้ เดี๋ยวให้ดูฝั่งทางขวาอันนี้ย้อนกลับมาก็เป็นปังเวอร์เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยยี่สิบห้าบาท อันนี้กะละแมเขาย้อยนะครับมีแบบกะละแมเขาย้อยก็จะเยอะแยะ เขาจะมีแม่สุนันมีเขาย้อยนะที่มาหม้อแกงไข่ นี่เป็นน้ำพริกนะครับ นี่มีแบบ <laughs> ต้มใบยะนางอร่อยนะเอาไปกินกับน้ำพริก ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ มีแบบว่า เตี๋ยวลุยสวน อันนี้ขนมต้มกินขนมต้มไหมเนี่ยอร่อยนะขนมต้มหน่อย แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบกล่องละหกสิบ กินแล้วก็ซื้อกินโอ้โห ขนมเปี๊ยะ <laughs> เป็นขนมเปี๊ยะแบบว่า เยอะมาก นี่ทุกคนมากินขนมเปี๊ยะกันได้เลยนะฮะ หรือว่าทางนี้ก็จะมีขนมบ้าบินนะครับมีแบบเอ่อเป็น พวกขนมหวานอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้ลูกชิ้นปั้นสดนะครับ ครึ่งโลร้อย เอ่อเปาจีนะฮะ ซาลาเปาจี อันนี้โมจิครีมชีสผลไม้ปั้นสดแปดสิบเก้าบาททุกคน นี่ไง นี่ มาลองกินได้นะเดี๋ยวนี้เขาแบบ ร้านโมจิปั้นสดเมนโมจิครีมชีสเยอะมาก เยอะมากอะแล้วแบบว่าคือ มีแต่ปั้นปั้นโมจิกันทั้งนั้นเลยเต็มเลย มันก็จะฮิตมาเป็นกระแสไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวพอแบบเดี๋ยวแป๊บสักครู่หนึ่งก็จะมีฮิตอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกอะไรเงี้ย นี่ถุงละห้าสิบถุงละห้าสิบนะครับ แล้วแต่ว่า ใครจะซื้อร้านไหนเลยนะของเยอะแยะ นี่ ถังแตกกินถังแตก <laughs> กินถังแตกแล้ว เฮ้ย นี่เลย <laughs> อุ้ยชิ้นละสี่สิบชิ้นใหญ่อยู่นะ นี่ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไปเดินหาซื้อของกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระแล้วก็ไปนั่งด้านหลังไปหาไปนั่งกินขนมเล่นๆนะฮะ นี่ ดู นี่คือเดินพาเดินหมดแล้วนะอีกโซนหนึ่งก็เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วอาจจะไม่ได้เดินนะครับ เดี๋ยวเข้าซอยนี้แล้วกันเนาะไป ไปหาซื้อ ซื้อของกิน เพราะว่าเดี๋ยวค่ำกว่านี้คนก็จะเต็ม อุ้ย ลอดช่อง กินอันนี้นะ โอ้แต่ว่า คือเขาเป็น ลอดช่องมะพร้าวอ่อนลอดช่องมะพร้าวอ่อนน้ำตาลโตนดแต่ว่าน้ำตาลเขาก็ ให้จุกๆอยู่นะทุกคนเนี่ย มะพร้าวอ่อนเจ้าดัง น่ากินอยู่นะ เอามาทำไมกินอันนี้เร็ว กินอันนี้กัน เนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวเรามากินอันนี้ลอดช่อง แก้วที่หนึ่งแก้ว เอ๊ น่ากินมากโอ้ยมันเป็นแบบมะพร้าวด้วยอ่ะ ก็คือเป็นน้ำตาลแล้วก็มะพร้าว นี่เอาของหวานเข้าร่างกายซะหน่อยหนึ่งนะทุกคนโอ้เต็มเลย นี่เดี๋ยวเราแวะมากินก่อน เดี๋ยวนะ เขามีเป็นแบบเป็นแบบปั่นไม่ปั่นก็มีนะเราเอาเป็นแบบปั่นนะฮะอยู่ด้านนู้น น่ากิน นี่เลยนะทุกคน ได้กินแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบปั่นถ้าเป็นแบบปั่นก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเก้าบาทถ้าไม่ปั่นก็ห้าสิบเก้านะฮะ ไปหาของกินก่อน
ท่านใดเป็นผู้ปกครองมารับที่ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม ในการจัดงาน นมัสการ นมัสการพระบรม
ตอนนี้ก็เดินดูบรรยากาศนะ พาทุกคนดู ของกิน ของกินก็ประมาณนี้นะ อ๋อนี่กะละแม อันนี้อ๋อกะละแมแม่เกดนะครับ อยู่ทางด้านหน้า นี่จะเป็นแบบ ร้านของกินต่างๆนานา ไปเดี๋ยวเราจะไปนั่งด้านในไปนั่งเล่นไปหาไปนั่งกินขนมก่อน ก็ซื้อขนมมากินแล้ว
เชิญนะ พ่อแม่พี่น้อง ขอเชิญเชิญนะ ร่วมบุญกันนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็คือเราไหว้พระประธานในพระอุโบสถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกมาด้านนอก ทางนี้ก็มีปลาคราฟ ไปดูปลาคราฟไหม <laughs> ปลานี่ปลาปลาปลาอยู่คลองมาอยู่ตรงนี้
เชิญครับยินดีต้อนรับนะ
โอ้
สาธุอนุโมทนา
น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ด้วยดอกไม้ธูปเทียน มีประโยชน์ความเป็นไทย ตั้งใจอธิษฐาน
อืม
ตั้งใจอธิษฐานขอพรอะไร
โอ้
ที่การงานกิจการอะไรก็อธิษฐานขอได้ หลวงพ่อห้าพระองค์ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อาหารปลา
ท่านได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำ
อาหารปลา ชุดละสิบห้าบาท ก้อนละสิบห้าบาท
สามารถโทรมาได้กราบไหว้ ขอพรแล้วท่านมีความ
คือตรงนี้ไปตลาดดอนหวายได้เหรอ
บนบานศาลกล่าวแล้ว
ลาดร้อนไหวก็สายห้าห้าหกไง
พี่เหมียวก็บอกว่า
ก็นั่งเรือ
เรือวัดไร่ขิงตลาดน้
ค้าขาย
ก็นั่งเรือไปมันก็จะไปตรงท่าน้ำของวัดดอนหวาย
ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การ
ให้อาหารปลาสาธุ ดูบรรยากาศแบบน้ำไหล นู่นฝั่งนั้นนู่นมีก๋วยเตี๋ยว เนี่ยเขานั่งเรือเขานั่งเรือข้ามฟากไป กินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากกลับ
ำอืม
นี่ บ้านดินแล้วก็ปลาคาร์ฟนะครับ
อาถูกจาก ดอกไม้ธูปเทียน
อุ้ย นายอ่ะ
แล้วแต่ศรัทธา
นายอะปลาคาร์ฟ มันต้องมีแบบให้นมมันนะมันถึงจะมาเนาะ นี่ ปลาคาร์ฟ น้องปลา ปลา ปลาคาร์ฟ อืม ปลาคราฟ อันนี้คืออุ้ยอันนี้มันเป็นอันนี้นะ บ้านดินนะเขาวาดเขาวาดรูปเอ้ย เขาปั้นดิน ว้าย อุ้ยอย่างสวยอะ โอ้ สวยงามมาก เหมือนเอาดินมาปั้น เป๊ะมาก อ๋อ อันนี้ตอนคลอด เขาทำเป็นแบบว่าปั้นดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พระพุทธเจ้า ไปทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินเล่นบริเวณโซนเสื้อผ้านะครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถเมล์ กลับนะครับก็จะมีรถเมล์สองสายนะสายแปดสี่สายห้าห้าหกนะครับไม่แน่ใจว่าจะนั่งไปฝั่งไหนนะจะไปทางแบบ บางแคก็ไปแปดสี่ หรือว่าถ้าจะนั่งไปทาง ในเมืองเนาะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก็นั่งห้าห้าหกนะครับแต่ว่าก็ไปลงที่ปิ่นเกล้าได้นะ ปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไปเดินเล่น บรรยากาศแบบ บริเวณงาน ซื้อขนมกินแล้ว หลากหลายมากมาย <laughs> ลูกชิ้นกินไม่ไหวแล้วทุกคนเรากินขนมไปเยอะแล้วอะแต่ว่าก็อาจจะได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับ เพราะว่าบางจุดมันก็ไม่สะดวกนะคนมันเยอะ เฮ้ยไปดูได้นี่เฮ้ยด้านหลังก็มีนะ อ๋อด้านหลังก็เป็นร้านขายของกินทั่วไป นี่ ร้านขายเสื้อผ้า ช่วงนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มค่ำแล้วนะ แต่ว่าแดดก็ยังแรงอยู่ อ่า นี่แหละ นี่คือบรรยากาศงานวัดไร่ขิง สี่ถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับใครมาก็ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปรอรถตรงนี้นะครับนี่ด้านพอเดินออกมาปุ๊บอันนี้มีห้องน้ำ ห้องน้ำห้องท่าอะไรก็สะดวกสบาย อันนี้ มาทางด้านนี้นะครับ ตรงข้างๆเซเว่นอีเลฟเว่นจะมีที่รอรถเมล์นะครับเดี๋ยวเราก็จะรอรถเมล์แล้วก็กลับ ประมาณนี้นะครับ